กราบสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีพระเนื้อดินนะครับเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งก็มี2แม่พิมพ์นะครับที่ผมเคยเจอเนี่ย พิมพ์เข่าโค้งขนาดใหญ่เส้นคอ3เส้นนะครับพิมพ์เข่าโค้งที่เล็กกว่าพิมพ์นี้ลงมาเส้นคอ2เส้นนะครับดูง่ายๆเลยถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับใหญ่ จะมีเส้นคอเนี่ย3เส้น นะครับ ถ้าพิมพ์เล็กรองลงมาที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับอันนั้นจะเป็น เส้นคอ2เส้นแล้วก็มีหลายสีสันวรรณะนะครับมี5สีเหมือนกันพระนางพญาเนี่ยนะครับ องค์นี้ก็คือ ลงรักนะครับรักดำนะครับก็คือลงรักในกลุ่มมาเลยนะครับพระเนี่ย นางพญานะครับถ้าเป็นเนื้อสีดำเนี่ยออกดำมอยๆหรือดำเขียวๆเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเป็นการลงรัก เก่ามาด้วยนะครับ บางคนก็ ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะครับก็บอกว่าไม่มีบอกว่าแบบนี้เขาไม่ได้สร้างนะครับ ถ้าเรานำไปตรวจก็แล้วแต่นะครับพระเนี่ยถ้าเราดูจากกายภาพของเนื้อพระทั้งหมดนะครับ ดูง่ายนะครับเพื่อนๆ พระนี่ดูง่ายนะ พิมพ์เข่าโค้งนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักและทำความเข้าใจกันบ้างแล้วนะ นี่คือพระที่โดนล้างแล้วก็กร่อนนะครับผ่านกาลเวลานะครับลักษณะ การผุยุ่ยการผุกร่อนของชั้นดินเห็นไหมฮะ เพื่อนๆดูสิครับธรรมชาติของพระแท้เนี่ยเนื้อพระก็ต้องหนึบแน่นนะครับแห้ง แกร่งนะครับแม้แต่เป็นโซนดินดิบ นะครับ แล้วเพื่อนดูความเหี่ยวย่นเห็นไหมฮะดูลักษณะการหดตัวหดเหี่ยวนะครับของชั้นเนื้อพระเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่คือเนื้อใน เนื่องจากพระเนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่ใต้ดินอยู่แล้วนะครับ ร่องดินร่องทรายนะครับลักษณะคราบกลูที่กัดกร่อนเนี่ย มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับของพระกลูที่อยู่ใต้ดินนะครับ นี่คือธรรมชาตินะพระองค์ไหนที่ถึงน้ำว่านก็จะมีความฉ่ำความสวยนะครับเนื้อแดงๆนี่จะสวยนะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับดูความเหี่ยวย่นไล่ลงมาเลยเห็นไหม แล้วดูมวลสารนะครับมวลสารเนี่ย จะนูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับพระเนี่ยมวลสารนี่ดูง่ายๆเลยนะครับกร่อนทุกเม็ดนะครับมวลสารก็จะมนๆนะครับพระนางพญาเนี่ย บาง องค์นะครับก็จะมีมวลสารที่เป็นเม็ดเล็กๆเต็มไปหมดเลย นะครับแต่ในมวลสารเม็ดเล็กเหล่านั้นนะครับเพื่อนต้องดูนะครับว่ามีลักษณะการกร่อนไหมนะครับของเม็ดมวลสารเม็ดกรวดแร่ทรายต่างๆเนี่ยนะครับ ส่องแล้วก็พิจารณาดูนะ ลักษณะการหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์เห็นไหมครับ ความหนึบแน่นเนี่ยลักษณะการผุกร่อน ดูรักนะครับนี่รักเห็นไหมรักเก่า หดเหี่ยวย่นผุพรุนสึกกร่อนนะครับตามธรรมชาติและกาลเวลา เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าถ้าพระเก๊ก็จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับ คุณปั้นเนื้อดินมาใหม่กดพระลงในแม่พิมพ์ มันก็เป็นแค่ดินใหม่นะครับผิวพระเนี่ยยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้าน เนื้อหาทางด้านลักษณะการผุกร่อนนะครับลักษณะการยุ่ยของเนื้อพระนะครับคราบรารักต่างๆนี่นะเนี่ยคราบรารักเดิมนะครับนี่สีเขียวที่อยู่ในเนื้อเนี่ยนะเนี่ย นี่คือคราบรารักเดิม นะครับที่เกิดขึ้นนี่คือคราบรักที่ก็ลงมาตั้งแต่ พระอยู่ในกลุ่มนะครับตั้งแต่ตอนที่ทำพระ นะครับ เนื้อแบบนี้ ถ้าให้พวกเซียนภาษาเซียนก็บอกว่าไม่เล่น นะครับทำไมมันถึงบอกว่าไม่เล่นเพราะมันไม่มีนะครับ พระนางพญาตามบันทึกเขาก็บอกไว้แล้วนะครับว่าขุดพบเป็นจำนวนมากนะครับ มีหลากหลายสีสันวรรณะหลากหลายแม่พิมพ์นะครับแล้วพระ ก็ขุดพบมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะครับ ตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อร.5 100 กว่าปีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตลอดว่าพวกเซียน เหวทั้งหลายที่นำมาชี้ตำหนิเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เคยเจอพระแท้ครบทุกองค์นะครับ มันมีแบบนี้ก็คิดว่าของตัวเองแท้แล้วนะครับของคนอื่นนี่เก๊ นะครับปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะตรวจชี้วัดได้นะครับเพื่อนแต่เราไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับไปตรวจเช็คก็ได้เราศึกษาองค์ประกอบหรือกายภาพโดยรวมเนี่ยนะครับเมื่อพระองค์นั้นๆอยู่ในกลุ่มใต้ดินรารักก็ต้องเกิดนะครับเป็นธรรมชาติถ้าไม่ขัดไม่ถูไม่ล้างไม่แช่น้ำยาขัดกร่อนออกไปนะครับก็ต้องมีให้เห็นบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ รอยเหี่ยว ของเนื้อพระนะครับพระอยู่ในกลุ่มใต้ดินลักษณะการผุกร่อนผุยุ่ยของชั้นดินเนี่ย ร่องดินร่องทรายเหล่านี้มันต้องมีนะครับในพระกรุเนี่ยนะพระนางพญาก็เป็นเนื้อดินดิบ นะครับมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะ ใครจะมาทำเก๊ได้อะแล้วเพื่อนดูรักเดิมเนี่ยเห็นไหมซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อเนี่ย นะครับผมเคยผมมีพระแม่พิมพ์นิ้ว2องค์นะครับอีกองค์นึงเนี่ย บิ่นตรงปลายนะครับบิ่นบริเวณเนี้ยคือว่ากร่อนมาตั้งแต่ในกรุแล้วนะครับ จะเห็นมวลสารข้างในเยอะมากนะครับและความ หนึบแน่นความแข็งนะครับของพระเนี่ย นะ จะเห็นได้ชัดเจนเลย ผมว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะมีพระแม่พิมพ์นี้อยู่บ้างหรือเคยเจอนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจผมบอกไว้เลยว่าพระเนื้อหาแบบนี้นะครับแท้ทุกองค์ นะครับแท้ 100% อยู่ที่ว่าคุณจะใส่คำว่านิยมนะครับตามเซียนตามวงการ นะครับ ตามเซียนใหญ่เซียนเหวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่อยากเก็บของแท้นะครับไม่อยากบูชาของแท้คุณก็ไปเล่นพระเก๊ตำหนิตามไอ้พวกเซียนนะครับ พระของไอ้พวกเซียนทั้งหลายเนี่ยนะครับมันเป็นเนื้อปูเนื้อดินผสมสีทั้งนั้น นะครับมีนะครับที่มันนำมาลงเอาไว้เนี่ย เช่นไอ้ลังเนี่ยนะครับไอ้สันนะครับไอ้สันก็นำพระสมเนื้อดินนะครับ นำพระเนื้อดินปั้นผสมสีมาลงเป็นของแท้เป็นพระนางพญาผมเคยเข้าไปดูอยู่นะครับนั่นนะ เป็นดินผสมสีนะครับ พิมพ์ใหญ่เหมือนพิมพ์เข่าโค้งเหมือนกันที่มันนำมาลงไว้ นะครับ เนื้อสีดำเนื้อสีน้ำตาลนะครับเนื้อสีเทาๆเนี่ยพระนางพญาเนี่ยส่วนมาก ของเก๊จะทำเลียนแบบไม่ได้นะครับได้ยากมันจะผสมสีที่ไหนมาผสมกับเนื้อดินล่ะ นะครับถึงจะให้ได้ออกเนี่ยสีดำอย่างเงี้ย นะครับ มันทำได้ยากไง แล้วเพื่อนดูนะครับลักษณะการเหี่ยวย่นลักษณะการกร่อนของเนื้อพระเนี่ย ลักษณะการหดตัวเห็นไหมของเส้นสายลายพิมพ์เนี่ย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดนะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่า นะครับความเหี่ยวย่นของชั้นดินเนี่ยไล่มาเลยเพื่อนดูนะครับดูบริเวณ พระพักเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นคราบปูนที่เกาะทับถมกับเนื้อพระด้วย เห็นไหมคราบปูนเนี่ยขาวๆนวลๆเนี่ยนะครับปูนมาจากไหนปูนก็มาจากในดินนะครับถ้าเราเข้ากล้องพันเอ็กก็จะเป็นลักษณะเหมือนคราบแคลไซต์ นะครับที่เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย นั่นคือธรรมชาติความเก่านะครับ ขนาดพระองค์นี้ผ่านการล้างมาแล้วเพื่อนๆดูนะครับ คราบกรุคราบรารักเนี่ยคราบปูนเหล่านี้ ก็ยังใช้ว่าจะลอกล่อนออกไปหมดนะครับ อย่างเพื่อนดูนะครับดูบริเวณนี้เห็นไหมเหี่ยวในเนื้อ ไล่มาจะมีลักษณะการกร่อน นะครับลักษณะการยุ่ยของเนื้อดินที่เป็นธรรมชาติเห็นไหม รายละเอียดสเกลอย่างเหล่านี้นะครับเห็นไหมเหี่ยวผุกร่อนอยู่ในเนื้อ นะครับ ของเก๊มันจะมาทำได้ไง ท่านใดมีอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่า นิมนต์ขึ้นคอนะครับแท้ 100% แท้ทุกองค์อ่ะ ไม่ใช่ว่าเซียนบอกว่าแบบนี้เก๊เนื้อไม่ถึงนะครับ เพื่อนๆเชื่อมันเหรอครับว่าเนื้อไม่ถึง นะ เฉพาะเนี่ยการกร่อนของมวลสารเนี่ยนะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับเนี่ยมวลสารเหล่านี้เห็นไหมไม่มีที่เป็นเหลี่ยมเลยนะครับมนหมดอ่ะ เกิดจากอะไรครับเกิดจากการกร่อนตอนที่อยู่พระอยู่ในกลุ่นะครับ เนี่ยนูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลเนี่ยมวลสารเนี่ยนะครับ ในพระผงสุพรรณพระนางพญาเนี่ย สังเกตดูนะครับมวลสารเหล่านี้จะมนหมดอ่ะ ในพระที่มีอายุหลายๆร้อยปีเนี่ยนะครับพระขุนแผนก็เหมือนกันบ้านกลางเนื้อดินเนี่ย นะครับลักษณะมวลสารจะเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมด พระเก๊เนี่ยทำเลียนแบบได้ยากนะครับ เนี่ยขนาดเม็ดเนี่ยเป็นเหลี่ยมเห็นไหม เพื่อนๆดูนะครับแต่อะไรครับแต่มีลักษณะการนูนมนมีความมนของเม็ดมวลสารเหล่านี้ นะครับดูแล้วมนมนนะครับเกือบทุกเม็ดอะ แล้วดูการกร่อนการยุ่ยของเนื้อพระสิครับ พื้นผิวเขาเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับสำหรับพระแท้พระเก่า นะครับถ้าเหี่ยวก็คือเหี่ยวในเนื้อถ้ากร่อนผุยุ่ยก็ไล่ชั้นไปได้เลยนะครับเห็นไหม การกร่อน ร่องดินร่องทรายที่เกิดขึ้น ก็คือพระอยู่ในกลุ่ใต้ดินนะครับผิวพระมันจะมาเรียบตึงใหม่กิ๊กสมบูรณ์สวยงามนะครับ อันนั้นมันก็ต้องเป็นพระใหม่แล้ว เพราะว่าพระเนี่ย ประวัติก็บอกไว้ชัดเจนนะครับสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา 400-500 ปีมาแล้ว นะ แล้วพระนี่มีทั้งหมดกี่พันองค์หมื่นองค์ไม่มีใครรู้อ่ะสมัยนั้นก็ไม่ได้จดบันทึกเอาไว้นะครับ รู้แต่ว่าขุดพบเป็นจำนวนมาก แจกจ่ายให้แก่พระราชบริพารที่เสด็จตามไปนะครับก็ ยังนำกลับมา บรรจุไว้ใน วัดที่กรุงเทพอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระนางพญาเนี่ย มีหลายแม่พิมพ์นะครับพิมพ์นี้นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ก็จะใหญ่กว่า พิมพ์เขาโค้งที่เป็นมาตรฐานทั่วไปเล็กน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะใหญ่กว่าอยู่นะครับพิมพ์เขาโค้งจะอยู่พิมพ์มาตรฐานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยความสูงต่ำเนี่ยนะครับพิมพ์นี้จะยาวกว่า ดูเส้นสายลายพิมพ์เดียว เห็นไหมสวยงามมากนะครับตรงนี้แท้ดูง่ายเลย พระเนี่ยนะครับบางคนว่าไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้ หาของแท้ได้ก่อนเถอะนะครับจะไปพูดถึงหาของสวยสมบูรณ์อย่างนั้นอย่างนี้ มันหาได้ยากนะครับไอ้พระคำว่าสมบูรณ์ผิวพระที่ว่าไม่ผุไม่กร่อนไม่ยุ่ยเลยเนี่ยนะครับมันจะเอามาจากไหนอ่ะ พระอยู่ในกลุ่ใต้ดินเหมือนกันมันต้องเกิด การผุพรุนสึกกร่อนนะครับการ กร่อนการยุ่ยของชั้นดินเนี่ย มันต้องมีทุกองค์อ่ะแล้วแต่องค์นั้นๆจะมีมากมีน้อยการกร่อน สภาพการกร่อนการผุยุ่ยเหล่านี้นะครับ มันจะไม่เทียบเท่ากันทุกองค์นะครับถึงจะอยู่ในกลุ่เดียวกันก็แล้วแต่ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระแต่ละองค์นี่นะครับลงรักไว้บ้างน้ำมันน้ำว่านที่เคลือบเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะช่วยถนอมเนื้อพระ เมื่อนำขึ้นจากกลุ่มาแล้วบางคนก็เอาไปล้างนะครับไปล้างซะจนเย็นไปแช่สารกัดกร่อนนะครับ หลากหลายเรื่องราวอ่ะ บางองค์ก็จะมีคราบดินกรุนะครับเดิมๆอยู่บ้าง เราก็พิจารณาได้นะครับ แล้วรอยปริรอยแยกเนี่ยมาด้านข้างเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนะ ด้านข้างเนี่ยองค์นี้นะครับรอยครูดก็ลึกมาก นะครับเนื่องจากอะไรรอยครูดถึงลึกเนื่องจากมวลสารเขาเม็ดใหญ่ครับ นะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับรอยครูดบางคนโอ้โหทำไม พระเนี่ยครูดเยอะจังมันเกินจริงไปหรือเปล่า ไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใดนะครับเราต้องดูเม็ดมวลสารด้วย ถ้าเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับเป็นเม็ดก้อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับอยู่ ที่ด้านข้างเยอะเวลาตัดลงไปเนี่ย การตัดโดนเม็ดมวลสารแล้วก็ครูดร่องเนี่ยนะครับทำให้ลึกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้ามวลสารเม็ดเล็กๆรอยครูดเหล่านั้นก็จะเป็นลักษณะรอยครูดที่เป็นร่องเล็กๆนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ แล้วในรอยครูดเหล่านั้นก็จะมีคราบรารักเดิมนะครับคราบดินกรุคราบปูนเนี่ยทับถมกันอยู่นะครับเราพิจารณาได้ง่ายเนี่ยจะมีคราบแบบนี้ นะจะมีคราบแบบนี้ ทับถมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของคราบเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนื่องจากพระอยู่ในกรุ คราบรารักเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเพื่อนๆไปดู กำแพงเมืองเก่าอยุธยาก็ได้นะครับ ที่เป็นกำแพงอิฐเก่าๆอ่ะ นะครับ ไปดูคราบชั้นราชั้นรักสิครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ย แล้วนำมาเปรียบเทียบนะครับกับรารักที่ว่าไปดูกำแพงเก่าๆอ่ะ นะครับ ลักษณะคราบราอะไรต่างๆเนี่ยมันเกาะยึดเกาะยังไงอยู่ในสภาพยังไงนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับพระเก๊ที่เขา โปะแต่งคราบราเหล่านี้ลงไปพระเก๊วิธีการทำก็คือเขาต้องทากาวนะครับหรือเคลือบสารบางอย่างลงไปก่อนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้คราบราเหล่านั้นเกาะติดกับเนื้อพระ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คราบเก๊เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะชื้นๆดูแล้วลักษณะคล้ายๆ มีอะไรเคลือบไว้อะ จะไม่อยู่อย่างเป็นธรรมชาตินะครับถ้าอยู่อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยมันต้องอยู่ในรอยปริรอยครูดรอยแยกรอยแตกต่างๆนะครับ ทับถมลงไปก็มีชั้นเนื้อดินที่มีลักษณะการผุยุ่ยผุกร่อนนะครับตามสภาพเลย แต่ถ้ามีแต่คราบกลูแม่งโปะไว้เต็มองเนี่ย ระวังให้ดีนะครับก็คือเขานำคราบเนี่ยมาปกปิดความใหม่เอาไว้ นะครับก็คือเอามาโปะสมลมเอาไว้ดูแลเก่าๆอ่ะนะครับแต่ที่จริงแล้วไม่เก่านะครับ พระเก่าเราต้องดูตั้งแต่เนื้อเลยนะครับดูตั้งแต่ ลักษณะความหนึบแน่น ลักษณะความหดเหี่ยวนะครับของเนื้อพระ นะครับเนี่ยลักษณะการหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์นะครับเห็นเพื่อนดูเส้นเดียว เห็นไหมมีทั้งผุกร่อนมีทั้งยุ่ยนะครับกร่อนสึกกร่อนตามธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มึงจะมาบรรยายว่าต้องคมต้องคม นะครับปัญญาอ่อนทั้งเพ ไอ้คำว่าคมไอ้คำว่าว้าวเวิร์เนี่ย พระนางพญาเป็นเนื้อดินดิบนะครับ ผ่านการเวลามาแล้วหลายหลายร้อยปีเนี่ย การผุกร่อนนะครับเส้นสายลายพิมพ์เนี่ย เส้นสังกติเอยเนี่ยเส้นคอต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่คมชัดเท่ากันทุกองค์หรอกนะครับ ถ้าเราใช้รูปแบบอย่างนี้เป็นตัวชี้วัดเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับชาตินี้ก็ไม่มีทางที่จะได้ของแท้ ลองคุณไปดูแต่ตามของพวกเซียนนะครับไอ้พวกเซียนเนี่ยไอ้อุปโลกกันขึ้นมาทั้งเพมโนกันขึ้นมาทั้งเพนะครับ กล้อง 10x เนี่ย มึงจะมาดูอะไรดูแคลไซต์ได้เลยครับ มึงขี้โม้ทั้งเพมึงเห็นแต่เส้นอย่างเงี้ยมนอย่างนั้นอย่างนี้กลอน เนี่ยของเขาชัดเจนคม พระเนี่ยสึกกร่อนก็คือสึกกร่อนนะครับ เราต้องอธิบายให้ถูกสิครับอธิบายว่าลักษณะพระกรุเนื้อดินดิบ นะครับจมน้ำบ้าง บางวันบางปีน้ำท่วมก็ท่วมนะครับ พระเนี่ยก็โดนร่องดินร่องทรายเนี่ยนะครับคราบน้ำต่างๆเนี่ยกัดกร่อนกัดเซาะนะครับทำให้เนื้อพระเนี่ย ผุยุ่ยนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาติของพระที่อยู่ในดิน นะครับ แล้วพระแต่ละชุดแต่ละที่เราต้องศึกษาด้วยว่าสถานที่ที่เขาขุดพบเนี่ยนะครับสภาพแวดล้อมเป็นยังไง นะครับ คราบกรุเนี่ยก็คือสิ่งภายนอกนะครับ คราบกรุคือสิ่งภายนอกเหมือนยางรักเหล่านี้นะครับอันนี้คือว่าก็ทำคู่กับพระมาตั้งแต่ทำพระลงกรุแล้วนะครับมวลสารนี้ก็อยู่คู่กับพระมาตั้งแต่พระลงกรุแล้ว นะครับแต่คราบกรุคราบรารักเหล่านี้จะมาเกิดขึ้นทีหลังนะครับ ต้องแยกธรรมชาติด้วยนะครับรักเดิมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ รักเดิมเห็นไหมก็ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อพระเนี่ย นะครับ ซึม ยึดเกาะติดนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพระไปแล้ว เพราะฉะนั้นในพระเก๊ที่ทำสมลงนะครับแกะแม่พิมพ์สวยๆใช่บางองค์นะครับ แต่อะไรครับแต่เก๊นะครับเนื้อพระยังไม่ได้มันทำเลียนแบบได้ยากนะครับ พระเนื้อดินที่มีอายุหลายๆร้อยปีเนี่ย ไม่เหมือนพระเหรียญนะครับ พระเหรียญเนี่ย ขอบตรงขอบตัดอะไรที่มึงบอกว่าคมคมอ่ะนะครับเส้นขนมงขนแมวเดี๋ยวนี้มันทำได้หมดแหละ นะครับ พระเหรียญยังดูยากกว่าเยอะไอ้สายเหรียญนะครับผมบอกได้เลยว่า เราไม่ใช่ว่าไปลบหลู่อะไรนะครับแต่อะไรครับ แต่ การทำเก๊เนี่ย ทำเลียนแบบได้ง่ายกว่าแล้วก็เก๊ออกมาแล้วดูยากนะครับ เราจะมาดูการหดตัวของผิวเหรียญนะครับเพราะว่าพระบางองค์ยังใหม่กิ๊กอยู่เลย นะครับ40-50 ปีผ่านมาแล้ว เก็บดี ไม่ได้ใช้แต่ละองค์แม่งใหม่กิ๊กนะครับมันจะดูอะไรได้ดูการผุกร่อนของเนื้อโลหะก็ไม่ได้นะครับ ดูได้ยากอ่ะมันดูแต่ตำหนิอย่างเดียวแล้วของปลอมก็ทำได้เหมือนด้วย เนื้อดินเนี่ยนะครับผมถามหน่อยว่าของเก๊จะทำเลียนแบบได้ไงเพราะว่าลักษณะการผุกร่อนลักษณะการยุ่ยของชั้นดินในพระแต่ละองค์สีสันวรรณะของพระแต่ละองค์มวลสารของพระแต่ละองค์มีไม่เท่ากันทุกองค์นะครับ เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วแต่ว่าพระองค์นั้นจะกร่อนมากกร่อนน้อย ในพระแต่ละองค์เนี่ยนะครับจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเนื้อดินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดูง่ายที่สุดนะครับดูง่าย เนี่ยเพื่อนจดจำรูปแบบองค์นี้ไว้เลยเนี่ยนะครับ ดูชั้นเนี่ยดูความหนึบแน่นนะครับดูลักษณะการกร่อน นะครับเห็นไหมความหดเหี่ยว ร่องดินร่องทรายนะครับเนี่ยคราบกลูที่โดนกัดเซาะเนี่ยนะครับคราบรารักเห็นไหมความแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ คราบรารักเนี่ยนะครับคราบราที่ติดอยู่กับเนื้อพระก็นำพระขึ้นมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามายังชื้นยังเปียกอยู่นะครับ ดูชื้นๆทึบๆเนี่ยนะครับอันนั้นเก๊ทั้งเพด้านล่างก็จะมีกาวนะครับ มีกาวโปะติดกับเนื้อพระอีกชั้นหนึ่งแล้วก็นำคราบกลูมาปิดทับนะครับเพื่อให้ยึดติดอยู่กับกาวเหล่านั้น นะ จะไม่เหมือนกับพระแท้นะครับของแท้นี่ก็จะแห้งเป็นธรรมชาตินะครับอยู่ก็อยู่ติดกับเนื้อพระนะครับอย่างเป็นธรรมชาติและสมดุล นะจะไม่มีความชื้นความเปียก เห็นเพื่อนดูนะครับนี่คราบปูนเห็นไหม นี่ ปูนที่อยู่ในดิน นะ ก็มีตามธรรมชาติแหละ ทีนี้ไปดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็ มีคราบรักนะครับแล้วก็กร่อนไปแม้ถึงเนื้อชั้นในนะครับนี่คราบรักเดิม นะ เนื้อแบบนี้ไม่ได้อยู่ในอะไรครับในพิมพ์นิยมนะครับไอ้ที่นำมาชี้ตำหนิเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีใครทำเก๊หรอกนะครับ พระเนี่ยถ้าเพื่อนท่านใดมีเนี่ยแท้ทุกองค์เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหมรอยตัดรอยครูด เห็นไหมเนี่ยดูร่องมาดิครับแล้วดูเม็ดมวลสารนี่ ทำไมถึงครูดลึกล่ะก็เม็ดมวลสารเม็ดใหญ่นะครับ รอยครูดเหล่านี้ก็ร่องเนี่ยนะครับจะลึกแล้วก็จะใหญ่กว้าง เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นเพื่อนดูความ เหี่ยวย่นดูความหนึบแน่น นะครับดูความแห้งเป็นธรรมชาติไหมครับ ดูดิครับดูว่าเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างได้นะ เนี่ย เพื่อนดูนะครับเห็นไหมรักเดิมนี่คือเนื้อในเห็นไหมนี่เนื้อชั้นใน นี่รักนะครับลงรักนะครับองค์นี้คือลงรักมาตั้งแต่ในกลุ่เลยนะครับไม่ได้ว่าเขานำมาใช้แล้วลงรักไว้ทีหลังนะครับคือรักเนี่ยอยู่คู่กับเนื้อพระมาตั้งแต่ทำพระมาแล้วนะครับ พิจารณาได้ง่ายเลยนะครับ ผมก็เคยเจอนะครับพระแม่พิมพ์นี้ลงในปกหนังสือนิตยสารนะครับที่ลงขายอยู่เนี่ย ผมได้เจอใน บิ๊กซีนี่แหละ นะลงไว้เนี่ยเป็นล้านนะครับ เมื่อก่อนไม่เห็นมีใครเห็นคุณค่าเลย นะครับ ไม่มีใครเห็นคุณค่าคิดว่าเป็นของเก๊ทั้งนั้นน่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมฮะได้ไม่เหลือแล้ว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเทคโนโลยีนะครับแนวทางในการศึกษาหลักวิทยาศาสตร์สามารถที่จะตรวจวัดได้นะครับปัจจุบันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแห่ไป ไอ้พวกสายท่านะครับไอ้พวกพันทิปนะครับ มันก็เจ๊งกันไปแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะเขาไม่นิยมตำหนิแล้วไง โลกมันเปลี่ยนแปลงแนวทางการศึกษาเปลี่ยนไปนะครับคนก็ไม่ได้หลงเชื่อลมปากไอ้ขี้โม้นะครับไอ้พวกเซียนเก๊ทั้งหลาย นะครับยกพระขึ้นมาก็ตำหนิอย่างเดียวไม่ว่าพระอายุการสร้าง10 ปีถึง1,000 ปี นะครับถ้ามีถึง10,000 ปีในประเทศไทยมันก็ยังนำมาชี้ตำหนิอยู่ดี นะครับ กำหนดมันขึ้นมาเองทั้งนั้น พระ10 ปีก็ชี้ตำหนิพระ100 ปีมันก็ชี้ตำหนินะครับ500 ปีก็ตำหนิ1,000 ปีก็ตำหนินะครับ ไม่มีรูปแบบไหนที่ว่าเป็นแนวคิดเป็นแนวทางใหม่ๆเลยนะครับ ให้กับคนอื่นที่เขาศึกษาพระเครื่องเนี่ย นะได้เป็นแนวทาง ไม่มีนะครับ แล้วก็พระของตัวเองเนี่ยโอ้เป็น10 ล้าน20 ล้านนะครับแต่ละองค์เนี่ย ไม่รู้แท้หรือเก เวลานำมาโชว์ก็ไม่อยู่แต่ในกรอบนะครับแล้วก็ยกมาโชว์ คนที่หลงเชื่อนี่ก็โง่เต็มทนนะครับผมไม่รู้ว่าไงนะ โอ้ของเซียนใหญ่ก็กรอบเลี่ยมเพชร กรอบทอง มันแท้เฉพาะกรอบนะครับ พลอยที่เอามาติดก็พลอยทีแซดทั้งนั้น นะครับไม่มีหรอกเพชรแท้ไปดูสิครับทำเพลงเยอะแยะ พลอยทีแซดนำมาจากจีนเนี่ย นะครับ โอ้ตลับเพชรตลับเพชร จะมาส่องดูสิครับกระจกทั้งเพ เพราะฉะนั้นเนี่ยแท้ไม่แท้ไม่ต้องใส่กรอบทองนะครับกรอบฝังเพชรหลงต้องแท้ที่พระเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่กรอบทองกรอบเพชรแล้วโหดูดีของเขามีราคาต้องแท้ นะครับพระแท้มันต้องถ่ายออกมาเห็นชัดๆมันต้องได้เห็นเนื้อได้เห็นมวลสารเนี่ยนะครับได้เห็นธรรมชาติ เนี่ยนะครับ พระเก่าที่ผ่านกาลเวลามาจริงๆ สภาพเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆดูไว้เป็นตัวอย่างได้เลย เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าแท้ 100% ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีนะครับลักษณะเนื้อหาแบบนี้หรือแม่พิมพ์นี้ นะครับเป็นสีแดงก็มีนะครับแม่พิมพ์นี้สีแดงก็มี สีเขียวมอยก็มีนะครับ พระเนี่ย หรือเป็น สีรักดำทั้งองค์ก็มีนะครับบางองค์ที่ไม่กร่อนไม่ผุออกไปมากเท่าไหร่นะครับเนี่ยสีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับสีเนื้อรักเนี่ย มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอยู่ที่บ้านเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า นะครับหรือของปู่ย่าตายายเก็บไว้ให้บ้างหรือเปล่าก็หยิบนำมาส่องนะครับนำมาพิจารณาควบคู่กับที่ผมบรรยายไปได้นะครับไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับพระอย่างเงี้ย นะ หยิบมาเพื่อนๆดูนะครับเส้นสายลายพิมพ์เนี่ย ดูการหดตัวยุบตัวนะครับคราบรารักก็ดูชั้นราชั้นรักนะครับลักษณะพระอยู่ในกลุ่ใต้ดินนะครับร่องดินร่องทรายนะครับลักษณะการปลูกกร่อนชั้น ปูยุ่ยของชั้นดินเนี่ยนะครับมันต้องมี มีมากมีน้อยมันก็ต้องเกิดทุกองค์นะครับ ถ้าไม่มีเลยก็แสดงว่าพระองค์นั้นไม่ได้ลงกลุ่มาจริงๆนะครับ ทำเก๊ขึ้นมาทีหลังนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับการกร่อนของเส้นสายลายพิมพ์นะครับเห็นไหมมันเส้นต่างๆเหล่านี้มันต้องมีการปลุกกร่อนบ้างเพราะว่าเป็นเนื้อดินนะครับไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่เป็นเนื้อเหล็กเหล็กก็ไม่เหลือแล้วนะครับถ้าอยู่ในดินมา 400-500 ปีเนี่ยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆไม่ใช่เนื้อพลาสติก นะครับ ถ้าเป็นเหล็กนี่ไม่เหลือนะครับป่านี้ ถ้าเป็นโลหะเนี่ยนะครับกัดกร่อนสนิมกัดกร่อนหมดแล้ว แต่นี้ยังเป็นเนื้อดินนะครับ ก็ยังหลงเหลือและตกทอดมาให้เราลูกหลานรุ่นหลังได้อนุรักษ์ต่อไปนะครับ ก็แค่ ผมก็แค่พูดเปรียบเปรยให้เพื่อนได้ฟังนะครับว่าการดูพระเนี่ยนะครับพระองค์นั้น ความแท้ความเก่าไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับ ไม่ได้อยู่ที่กรอบเพชรกรอบทองนะครับ มันอยู่ที่เนื้อพระนะครับเนี่ยอยู่ที่เนื้อพระเนี่ยจะแท้จะเก๊เนี่ยนะครับ ผมถามหน่อยเนี่ยแฝงแค่กรอบเนี่ยนะครับใครจะแฝงบ้างมันต้องมีพระแท้อยู่ข้างในนะครับ มันถึงจะไปโชว์ไปอวดเขาได้ นะ ไอ้พวกเซียนเก๊ทั้งหลายมันโชว์แต่กรอบอย่างเดียว นะครับพระข้างในไม่รู้แท้เก๊ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ ใช้รูปแบบนี้นะครับแนวทางนี้ในการพิจารณาง่ายๆเลย ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับไม่สลับซับซ้อนอะไรเลยนะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมย้ำตลอดเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับดูลักษณะการกร่อน นะครับพระเก๊นี่ทำเลียนแบบได้ยากมาก นะ มวลสารในพระนางพญาบางองค์ก็มีมากบางองค์ก็มีน้อยนะครับก็แตกต่างกันไป เพื่อนๆก็พิจารณาดูให้ดีแล้วกัน นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็นำพระนางพญานะครับ เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับ กลุ่มวัดนางพญาพิมพ์นี้มีเส้นคอ3เส้นนะครับเพื่อนๆก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะนำพระเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวนำพระ ผงสุพรรณนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปหน้านะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับเนื้อสีดำเหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ